สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับคลิปนี้นะผมก็จะมาทดสอบเตาไม่ใช้แก๊สนะครับผมตัวนี้เราก็ใช้เป็นพลังงานน้ำมันพืชเก่านะครับผมหรือน้ำมันเครื่องเก่าก็ใช้ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะมาทดสอบนะครับถ้าเกิดว่ามีน้ำหกลงไปในตัวเตาแล้วจะเป็นอะไรหรือเปล่านะครับผม จะเหมือนพวกมังกรพ่นไฟนะครับที่ใช้เทียนแล้วก็เอาน้ำหยอดลงไปแล้วก็จะมีไฟพุ่งขึ้นมาหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวมาลองเทสดูนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะฉีดน้ำเข้าไปในตัวเตานะครับผม ก็จะฉีดไม่เยอะมากนะครับ นี่นะครับถ้าเกิดว่ามีน้ำ หกเข้าไปที่ตัวเตานะครับก็ขึ้นไม่แรงนะครับ อันนี้ก็บีบน้ำไปเยอะเลยนะครับ นี่ครับก็ขึ้นไม่แรงนะครับขึ้นแค่นี้นะครับผม ลักษณะก็จะคล้ายๆเตาแก๊สนะครับเวลา น้ำหกลงไปก็จะมีไฟพุ่งขึ้นมาเหมือนกันนะครับแบบนี้นะครับก็ไม่ได้แรงมากเหมือนมังกรพ่นไฟนะครับผม นี่นะครับ ทดสอบให้ชมแล้วนะครับเห็นไหมครับ นี่เลยนะครับ ไฟก็ไม่พุ่งขึ้นมาแรงมากเกินไปนะครับไม่เป็นอันตรายนะครับผมก็ใช้ได้นะครับถือว่าผ่านเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับก็มาทดลองให้รับชมนะครับว่า เวลาโดนน้ำแล้วไฟไม่เป็นอันตรายนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ